น่าจะอยู่ในมังงะเล่มเล่มลิงนะครับเดี๋ยวผมจะหารูปมาขึ้นให้ดูเนาะมองไกลๆนี่คือแบบอย่างกับงานแพงๆหลายๆพันบาทเลยด้วยซ้ำนะครับงานนี้สวยมากนะใครอยากได้ก็ลองไปหาซื้อดูนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากเริ่มเก็บหรือแบบกำลังมองหาไปไม่ถูกว่าจะไปเริ่มจากลายไหนดีนะครับ
BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BoomSteiger กับผมบูมนั่นเองนะครับ มาเจอกันทุกสัปดาห์นะครับ ถ้าไม่ติดอะไร แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วก็คือเกเรไปนะครับอันนี้คลิปผมอัดล่วงหน้าก่อนที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ ในช่วงกลางเดือนธันวานะครับ ท้ายคลิปผมว่าจะมีแจกของอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับคนที่ติดตามช่อง BoomSteiger แล้วก็ทางแฟนเพจนะ ติดตามไว้นะครับท้ายคลิป โอเคสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการป้ายยาโมเดลฟิกเกอร์จากเรื่อง Naruto ล้วนๆเลยนะครับที่ผมคัดมาแล้วว่าราคาจับต้องได้นะครับเริ่มต้นที่หลักร้อยไปจนถึงราคาไม่เกินสัก สองพัน บาทนะครับอาจจะแบบพันปลายๆพันกลางๆอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าเกิน สองพัน นะครับเหมาะสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากเริ่มเก็บหรือแบบกำลังมองหาไปไม่ถูกว่าจะไปเริ่มจากลายไหนดีนะครับจริงๆคอนเทนต์แบบนี้ผมอยากจะทำมานานแล้วเพราะว่าจริงๆมีน้องๆเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนก็ทักมาถามผมเยอะจะเก็บลายไหนดีเพื่อนๆที่แบบกำลังแบบชั่งใจอยู่หรือว่าอยากเริ่มก็เดี๋ยวดูคลิปนี้เป็นเป็นการประกอบตัดสินใจดูนะครับว่าจะเริ่มยังไงนะไม่งั้นก็คือแบบเก็บทุกลายก็ไม่ไหวนะมันไม่สวยแล้วก็บางทีมันก็รกด้วยนะครับแล้วก็ไม่เข้ากันอีกเก็บลายนี้กับลายนี้ในตู้เดียวกันอาจจะไม่สวยไปอีกนะครับผมจะไม่จัดอันดับนะครับว่าลายไหนอันดับที่เท่าไหร่เมื่อก็ไปชั่งใจแล้วก็ดูเหตุผลของผมไปเป็นประกอบการตัดสินใจดูนะครับจะเป็นความเห็นส่วนตัวค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็การฟังด้วยนะครับเดี๋ยวจะเบื่อเนาะที่จะมารีวิวกันอย่างเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ฝากกด Like กด Share และกดติดตามนะครับถ้าเพื่อนๆมาแล้วก็ไปชมคลิปได้เลยครับ โอเค ลายที่หนึ่งนะครับแน่นอนครับลายนี้เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันเยอะเหมือนพอสมควรนะครับเป็นลาย White Vibration Star นะครับของ banpresto Bandai นั่นเองนะครับก็การออกแบบของลายนี้นะจะเป็นท่า action แทบทุกตัวนะครับที่ออกมาก็จะแบบมีท่าทางต่างๆด้วยในงานเขาจะแกะออกมาจากแบบมังงะหรือแอนิเมะเลยนะครับแล้วก็ทำออกมาหลายตัวแล้วนะครับและเวอร์ชันตัวใหม่ๆคือสวยมากนะผมจะบอกเลยครับยิ่งทำตัวหลังๆออกมาคือรู้สึกว่ามันพัฒนานะจากที่ผมคิดนะผมคิดว่าน่าจะแบบเทคโนโลยีมันดีขึ้นมันอะไรขึ้นมันทำให้โมเดลพวกนี้ผลิตออกมาครั้งละมากๆตำหนิน้อยอะไรเงี้ยเนาะแก้ข้อต่อให้มันเนียนๆขึ้นนะครับแล้วก็ครบรอบ ยี่สิบ ปีเนี่ยคือผมบอกเลยว่าโมเดล Naruto เยอะมากนะครับไม่ใช่แค่ลายเวอร์ชันออกมาหลายลายมากๆนะครับแล้วก็ที่ผมชอบมากๆนะในลายนี้ที่แบบดูมาไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็จะมีลายที่เป็นซาสึเกะกับเดอิเดระสู้กันนะครับน่าจะอยู่ในมังงะเล่มเล่มลิงนะครับเดี๋ยวผมจะหารูปมาขึ้นให้ดูเนาะมองไกลๆนี่คือแบบอย่างกับงานแพงๆหลายๆพันบาทเลยด้วยซ้ำนะครับงานนี้สวยมากนะใครอยากได้ก็ลองไปหาซื้อดูนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับลาย White Vibration Star เป็น ลายที่ราคาไม่สูงมากนะครับเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยอยากจะเริ่มเก็บแล้วก็น้องๆที่แบบไม่มีงบเยอะผมมองว่าเหมาะสมนอกจากราคามันไม่ได้แพงมากแล้วมันหาซื้อง่ายด้วยครับผมว่าจริงๆแล้วถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างดีผมว่าสวยสมราคานะครับราคานี่คือบางตัวอย่างกับราคาของปลอมเลยด้วยซ้ำสำหรับลาย White Bation Star นะครับต่อไปนะครับเป็นลายที่สองนะครับชื่อลายว่าแกนดิสตา banpresto Bandai นั่นเองนะเพื่อนๆน่าจะเห็นบ่อยอยู่แล้วนะผมซื้อมาบ่อยเหมือนกันล่าสุดจะเป็นนามิผมซื้อนามิมาเพิ่มมาวางอยู่ในตู้นารูโตะแบบเนียนๆนะครับจริงๆเป็น character ที่ผมชอบมากๆตั้งแต่สมัยที่เคยเอ่อไปเช่ามังงะอ่านหน้าโรงเรียนแล้วก็ยืมรหัสเพื่อนไปใช้สุดท้ายคุณป้าเจ้าของร้านการ์ตูนอยู่ๆก็ไม่ให้เช่าทั้งนั้นบอกเอายืมรหัสเพื่อนมาใช้เออก็เลยเลิกอ่านไปนะไม่ได้ติดตามไปเนาะลายนี้ก็จะเป็นลักษณะเอ่อเป็นท่าแบบยืนนิ่งๆเหมาะกับคนที่แบบไม่ชอบท่าทางแบบ action อะไรมากมายเหมือนไอตัว Vibration เนาะส่วนตัวผมผมชอบลายนี้นะเอ่อตัวใหญ่เต็มไม้เต็มมือนะครับสเกลเทียบได้ประมาณหนึ่งต่อหกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากแกนดิสต้าจะราคาสูงกว่า Vibration Star ไม่ได้เยอะมากนะครับหาซื้อก็ไม่ได้ยากบางตัวนะบางตัวก็แพงอย่างที่ผมได้มาส่วนใหญ่หลักร้อยหมดเลยสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยไม่ไม่เกินนี้ทำราคาถือว่าถูกกว่า pre ด้วยซ้ำนะครับสำหรับ Naruto ลายนี้ก็จะออกมาน้อยไปหน่อยนะคือถ้าเทียบกับลายอื่นอย่างดราก้อนบอลอย่างวันพีซก็ทำมาเยอะกว่านะ Naruto มีไม่กี่ตัวถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีแค่ทีมเจ็ดนะพวกมาดาระพวกอะไรยังไม่มีเลยนะครับเออก็ประมาณนี้สำหรับลาย แกนเดสตา banpresto นะครับโอเคต่อไปนะครับเป็นลายดอยนะครับหรือ nendoroid ของกูสมายนะครับงานนี้น่ารักนะครับผมเก็บหลายตัวแล้วเพื่อนติดตามช่องมาสักพักก็จะรู้ว่าผมเก็บดอยเหมือนกันแล้วก็รีวิวไปแทบหมดแล้วนะครับถ้าที่ดองไว้ก็จะมี Naruto เวอร์ชันแรกที่เป็นชุดสีส้มธรรมดานะอันนั้นก็คือยังไม่ได้แกะมารีวิวเลยนะครับยังอยู่ในกล่องอยู่เลยส่วนตัวผมนะครับงานค่ายนี้ราคาค่อนข้างสูงกว่าถ้าเทียบกับงานพวกก่อนหน้าที่ผมพูดมาเอ่อ Vibration พวกเอ่อแกนดิสต้าอะไรพวกนี้ราคาของเอ่อ nendoroid Good Smile นี่ค่อนข้างสูงกว่าเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ทำออกมาหลายตัวแล้วจิระยะนี่ rare หน่อยนะครับราคาแบบหลายๆเท่าตัวเลยแล้วก็จะมีตัวล่าสุดถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นมาดาระโอ้โหสวยมากนะครับแต่ผมเห็นราคา pre แล้วราคาค่อนข้างสูงผมเห็นเหมือนแบบ สองพัน เลยมั้งแต่ไม่แน่ใจว่ามันเหมือนมีพวกฐานพิเศษอะไรให้ด้วยนะเออก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอันนึงคือมันเป็นมันนับว่าเป็น action figure ได้ไหมได้แหละเนาะคือเปลี่ยนหน้าจัดท่าเปลี่ยนผมสลับผมได้เต็มที่เลยแล้วก็เป็นความสนุกของเอ่อการเล่น action figure อย่าง nendoroid นะครับราคาดีๆก็จะมีบางตัวแบบที่ผมเห็นต่ำๆเลยนะ Twitter หรือกลุ่มใน Facebook ผมเคยเห็นแบบถูกสุดหลักร้อยอ่ะเก้าร้อยบาทเลยเพื่อนแล้วก็มีช่วงนึงเห็นฮินาตะเก้าร้อยผมก็ F ไม่ทันนะมีน้องแบบที่ติดตามกันมานานอ่ะเออทักมาบอกแล้วผมจะไป F ก็เออโอเคไม่ทันนะเขาอดไปเนาะจริงๆเป็นงานที่น่าเก็บนะครับแต่ส่วนตัวผมถ้าราคา resale แบบบวกจาก pre อะไรอย่างงี้ก็ไม่แน่ซื้อนะเดี๋ยวก็คงมีรี reproduct แหละนะครับเพราะมันไม่ใช่ limited นะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมี Naruto เอ่อชุดจีนนะเออแล้วก็ผมว่ามันก็ไม่ได้แบบไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นก็เลยไม่ได้ซื้อนะ สามพัน บวกได้นะที่เคยเห็นราคาเนาะโอเคแล้วก็ค่อนข้างหาซื้อยากกว่าพวกของ banpresto นะครับประมาณนี้สำหรับเอ่อ line up nendoroid ของ Good Smile นะครับต่อไป line Pop Up Parade นะครับของ Good Smile เช่นเคยนะเอ่อตอนนี้เพิ่งออกมาสองตัวก็คือ Naruto กับซาสึเกะนะครับเอ่อเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่แบบเฮ้ยมั่นใจว่ามันจะออกเพิ่มแต่ผมคิดว่ามันน่าจะออกแหละดูแล้วแล้วก็ออกมาหลายเรื่องมากๆนะครับจะมีไซส์ปกติจะเป็นไซส์ประมาณ สิบ เจ็ดถึงยี่สิบ เซนนะครับในไซส์ส่วนใหญ่นะช่วงหลังจะมีทำไซส์ เอ็กซ์ แอล ขึ้นมานะครับไซส์นี่คือหนึ่งต่อสี่เลยหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ราคาสำหรับไซส์ธรรมดาก็ เก้าร้อย ถึง พัน ต้นๆ ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับราคาโดยปกติทั่วไปเนาะส่วนตัวแล้วพวกหน้าพวกอะไรก็ยังทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไปประกอบการตัดสินใจกันดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคต่อไปนะครับ Look Up ของ Mega House นะครับหรือ เพื่อนๆที่ไทยเรียกกันว่านั่งจ่องนะครับลายนั่งจ่องที่จะมีตากลมๆหัวโตๆนะครับน่ารักนะครับยังคงความเป็นตัวการ์ตูน character นั้นๆไว้ได้อย่างดีนะครับออกมาหลายตัวแล้วตัวหลังๆก็จะทำเป็นพวกแสงอุตสาออกมาแล้วนะผมคิดว่าน่าจะออกไปเรื่อยๆนะเพราะว่าค่อนข้างได้รับการตอบรับที่ดีนะสำหรับ line up นั่งจ่องเนาะเห็นที่ญี่ปุ่นราคาดีด้วยนะเดี๋ยวไปเที่ยวเลยอาจจะไปส่องๆดูเพราะผมซื้อมาแล้วตัวหนึ่งเป็น Naruto เนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยผมเคยเห็นแบบตามห้างที่เขาวางคู่กันโอ้โหน่ารักมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยอยากจะเก็บแบบหลายเรื่องชอบ Naruto ชอบบูล็อกชอบเอ่อบีทชอบอะไรพวกนี้ก็มันเอามาวางด้วยกันได้เลยแบบเรื่องเดียวกันเลยเพราะมันไซส์เดียวกันนะครับเออประมาณนั้นครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะถ้าเทียบกับไซส์ตัวผมว่ามันส่วนใหญ่ที่ผมเห็นมันราคาพีมันน่าจะพันต้นๆมั้งอืมราคาก็ค่อนข้างสูงนะราคาเกือบเกือบจะแบบเท่าดอยเลยอะเท่า Nendoroid ที่มีหัวมีอะไรมาเปลี่ยนด้วยนะครับเออก็ไปประกอบการตัดสินใจกันดูนะครับแล้วก็มีข้อมูลให้ดูที่เว็บนะ mega hobby dot jp นะครับทุกเรื่องทุกตัวที่เคยออกนะครับแอบมาโปรโมทให้เพื่อนที่แบบเอ้ยจะหาข้อมูลว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะครับต่อไปนะครับ Funko Pop นั่นเองนะครับก็เป็นอีกลายหนึ่งที่เอ่อทำออกมาเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ค่อนข้างหลากหลายทำไปถึงพวก เอ่อจูนินโจนินอะไรที่หมู่บ้านเลยนะครับที่บทไม่ได้เยอะมากก็ทำนะครับเก็บเรื่องอื่นได้ด้วยแบบเนียนๆเหมือนอารมณ์แบบ Look Up อะไรพวกนี้หรือพวกดอยอ่ะเออแบบชอบหลายเรื่องเอามาวางด้วยกันก็สวยนะครับบางคนก็แกะออกมาจากกล่องบางคนก็เออคากล่องราคามีตั้งแต่หลักร้อยไปจนหลักหลายพันหลายหมื่นเลยนะพวกโต limited ต่างๆนะครับแล้วก็ผมว่ามันย้อมอ่ะมันย้อมขายไปเรื่อยๆเปลี่ยนแค่สีตรงนี้สลับตรงนี้เสื้อติดสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็ข้อเสียที่เจอก็คือเรียกพวกง่ายมากนะครับเอ้ยตัวละหกร้อยสรุปคือหลายตัวนะครับแล้วบอกเลยว่าสุ่มเสี่ยงครับสำหรับลายนี้โอ้โหอาจจะล้มละลายได้นะครับแต่ส่วนตัวผมว่ามันไม่ค่อยน่ารักนะสำหรับ Funko Pop แต่ผมก็มี ต่อไปนะครับอิชิบันคุจิ Master List นะครับของ Bandai นั่นเองนะก็เจาะจงเฉพาะ Master List ลายแรกก็จะเป็นตัว Naruto ร่างเซียนจำได้ไหมลายเดียวกันกับที่ผมรีวิวซาสึเกะไปที่เป็นตาสังสาระกับตาในบางแหวนจำได้ใช่ไหมนั่นคือลาย Master List นั่นเองนะครับงานดีนะครับ Master List นี่คือแบบตรงปกนะครับไม่นับเจ้า Naruto ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับโอ้สีเพี้ยนเกินแล้วก็แอบเสียดายเหมือนกันทำไมมันทำสีแบบนั้นนะครับลายนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ค่อนข้างหาซื้อยากแต่ว่าเท่าที่ผมเจอราคาอาจจะเกินแบบที่ผมตั้งหัวคลิปไว้พอสมควรนะครับน่าจะมีอยู่ตั้งแต่แบบหลักพันไปจนถึงแบบ Naruto ร่างเซียนนี่ห้าพันเลยมั้งเออก็อันนี้ขอแบบเกินไปนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นลายที่เป็นเอ่อ Naruto ร่างเซียนนั้นกับลายปัจจุบันที่เพิ่งออกมาล่าสุดของ อิชิบันคุจิก็สามารถมาวางด้วยกันได้แบบเนียนๆเลยเพราะมันสเกลเดียวกันแทบทั้งหมดนะครับเก็บคนละปีก็เอามาวางด้วยกันได้แบบเนียนๆเลยนะครับแล้วก็ทำตัวที่ไม่เคยทำมาก่อนอย่างคาคาชิถอดหน้ากากเคยมี figure หรือโมเดลออกมาไหมก็ไม่เคยนะครับเออแต่ก็ใครอยากจะได้แบบนะคาคาชิถอดหน้ากากก็ต้องมีนะครับก็ต้องซื้ออีกอยู่ดีนะครับต่อไปนะครับลาย เอช เอช Figuarts ของทาง Tamashii Nations นะครับเป็น Action Figure สเกลเล็กที่เล่นสนุกจุดขยับเยอะมากนะครับเป็นเวอร์ชันออกมาแล้วสุดก็คือ สามจุดศูนย์ นะครับทำได้ดีกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับที่ลองเล่นเวอร์ชันเก่ามากับเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ที่ผมเคยซื้อมาผมเคยคุยกับน้องอ่ะที่แบบรู้จักกันนะเขาบอกว่าโอ้โหพี่ผมบอกเลยเล่นมันมือมากเล่นท่าเล่นอะไรได้ค่อนข้างสนุกเลยถ้าซื้อมาหลายตัวเล่นแบบคาถาแย่งเงาพันล่างได้ด้วยนะเออก็เป็นเสน่ห์ของเอ่อ action figure นะครับราคาก็ไม่ได้แพงจนเกินไปด้วยนะครับสำหรับ อ่า Tamashii Nation เอช เอช Figuarts นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเป็น Designer Toy หรือ Art Toy นั่นเองนะก็คือค่าย Pop Mart นะครับออกมาแค่สองลายนะก็คือ ลายที่หนึ่งจะเป็นที่ผมเคยรีวิวไปเช่นเดียวกันนะครับเป็นชุด Naruto ชุดน้ำชานะครับแล้วก็จะมี Naruto กับฮินาตะแต่งงานกันที่เป็นตัว secret นั่นเองนะครับราคาค่อนข้างสูงนะสำหรับไอ้คู่ secret นั้นนะครับแล้วก็อีกเซตหนึ่งจะเป็นเซตที่ผมเพิ่ง unbox ไปไม่ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะที่เป็นชุดสงครามนะครับ Pop Mart งานค่อนข้างดีมากเลยนะครับเกินกว่าที่ผมคิดไว้ด้วยซ้ำนะสำหรับไอ้ตัว Pop Mart เวอร์ชันล่าสุดแล้วก็หาซื้อค่อนข้างยากนะสำหรับเวอร์ชันแรกแล้วส่วนเวอร์ชันปัจจุบันที่ผมลงคลิปนี้ก็ยังพอหาซื้อได้ทั้งแอปส้มแอป TikTok อะไรพวกนี้ก็ยังมีขายอยู่นะถ้าที่ผมไปส่องๆดูนะครับราคาก็ไม่ได้สูงมากราคาถ้าเป็นราคา Official อยู่ที่สามร้อยกว่าบาทเท่านั้นสำหรับกล่องเล็กสุ่มหนึ่งนะครับโอเคอันนี้ก็งานดีผมแนะนำเลยสำหรับ Pop Mart นะครับแล้วก็อันนี้แถมให้นะครับเป็นเอ่ออาจจะเกินราคาแบบที่พูดไปข้างต้นสักนิดนึงนะครับเป็นลายที่ผมเชียร์มากๆนะครับเพราะว่าเอ่อเป็นลิขสิทธิ์เรซินนั่นเองนะครับราคาไม่ได้แพงมากก็คือ tsume ลายอิกิไกนั่นเองนะครับราคาหมื่นต้นๆไปถึงหมื่นกลางๆนะสำหรับราคา Pre แล้วก็ เป็นราคาที่ดีมากๆสำหรับงานลิขสิทธิ์นะครับ เพิ่งออกมาไม่กี่ตัวด้วยลายนี้นะบางตัวราคาต่ำ pre ด้วยซ้ำนะใครหาดีๆจังหวะดีๆก็จะได้ราคาต่ำ pre นะครับมีน้องหลายๆคนก็ได้ราคาต่ำ pre มาแล้วแล้วก็เฮ้ยสวยว่ะพี่สวยก็ที่คิดนะครับแล้วก็เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเริ่มเก็บงานเรซินเป็นงานลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการป้ายยาของเล่ม Naruto ทั้งหมดนะครับที่ผมคัดมาแล้วนะว่าเป็นลายที่ราคาไม่แพง แล้วก็น่าเก็บสะสมสำหรับเพื่อนๆที่แบบเอ้ยเริ่มต้นจะเก็บนะครับจริงๆมันจะมีหลายอันมากเลยที่ผมแบบตัดทิ้งไปอย่าง ดับเบิลยู ซี เอฟ อย่างเอ่อพวกของ Mega House ที่เป็นตัวเล็กๆผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรราคาแพงไปแล้วก็งานไม่ค่อยดีงานไม่เนียบจนแบบตอนแรกที่ผมซื้อมาผมนึกว่าคนขายอ่ะขายงานก๊อปผมมาเพื่อนๆคิดดูดิขนาดผม จับโมเดลมาเยอะแล้วนะครับยังแบบเฮ้ยอะไรงานอะไรอะลงสีไม่ดีเลยนะครับพวกนี้คือผ่านมือผมหมดแล้วผ่านตาผมหมดแล้วนะก็เลยมาแนะนำว่าเฮ้ยมันงานดีจริงๆนะครับถ้าผมชอบที่สุดดอยนะครับหรือ nendoroid นะครับอันนี้คือเชียร์ให้เก็บมากๆเลยสำหรับเพื่อนที่แบบชอบงานเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอันนึงพวก Look Up นั่งจ่องอะไรพวกนี้น่าเก็บนะครับแล้วก็ถ้าแบบชอบแบบฉันไม่ชอบการ์ตูนมากชอบแบบเหมือนในอนิเมะก็แกนดิสต้านะครับผมชอบมากๆนะครับผมเก็บหลายตัวแล้วนะครับตัวมันใหญ่ดีอ่ะมันสวยจริงๆนะครับเพื่อนๆวางกับเรซินอย่างเนียนเลยนะครับเอ่ออิชิบังคูจิมาสเตอร์ลิสอะไรพวกนี้ก็งานดีนะครับแล้วก็พวกเอ่อ designer toy ของ Pop Mart นะครับเออเพื่อนๆชอบงานไหนกันบ้างและเก็บงานไหนอยู่บ้างก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก็ประมาณนี้ครับจบไปแล้วนะครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามช่อง BoomSteiger ด้วยนะครับเป็นการสนับสนุนช่องอย่างหนึ่งด้วยการกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์นะครับก็ประมาณนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ